สวัสดีครับ CANkeeperkrub วันนี้พามาพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูในแบรนด์ SELLS นะครับ รุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นย้อนหลังรุ่นเก่า อาจจะสัก สี่ถึงห้า ปีได้นะครับ รุ่นนี้มาเป็น SELLS Wrap Elite Climate Guard นะครับ ตัวนี้เป็นตัวมีฟิงนะครับ เป็นนิ้วกลมแบบมีฟิงนะครับ รุ่นนี้ปกติผมยังไม่เคยลอง SELLS ที่มี finger safe เลยนะ เลยจัดคู่นี้มาลองดูนะครับ เป็นแบบหลังมือหลังมือเป็นผ้า แต่ตรงโซนโซนชกหรือโซนหลังมือตรงนี้เป็นโฟมนะฮะ เป็นโฟม แล้วก็นิ่มๆ แล้วตรงนี้จะเป็น finger safe finger safe มี สี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้สามารถถอด finger safe ได้ มีซิปนะฮะ อันนี้คือ finger safe ด้านในจะมี ด้านในจะมีตีนตุ๊กแกนะฮะ แต่น่าจะถอดได้ ใช่ครับ มีตีนตุ๊กแก เดี๋ยวชม finger safe ก่อนเป็นแบบไหนนะฮะ อืม ถือว่าก็งอ ถือว่าแข็งนะ แข็งเลย เป็นแบบงอแบบนี้นะฮะ เวลาใส่ก็จะมีด้านในก็จะมีตีนตุ๊กแกด้านในนะฮะ ถือว่าไม่ได้จะถอดจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่าไม่ง่ายก็อาจก็อาจจะได้ มีซิปรูดนะครับ มีที่เก็บซิปด้วย ตรงนี้คล้ายๆกันกับตัว Total Contact นะครับ แต่หลังมือรุ่นนี้น่าจะกระชับ รุ่นนี้ได้มาเป็นไซส์ เก้าจุดห้า นะครับ อาจจะดูใหญ่ขึ้นจากเบอร์เก้านิดนึงนะฮะ ข้อมือก็จะเป็น เป็นโฟมเหมือนกัน ตัวนี้เป็นยางจับง่ายนะ ตีนตุ๊กแกยังเป็นรุ่นที่มันยาวๆอยู่นะฮะ เดี๋ยวนี้จะน่าจะเห็นที่เป็นตีนตุ๊กแกที่เขาเรียกเป็นหนามสั้นๆนะฮะ ข้อมือค่อนข้างกว้างครับรุ่นนี้ เป็นนีโอพีนที่นุ่มนะ นีโอพีนยืดนะ ด้านในก็เป็นโฟม ตัวนี้จะเป็นโฟมที่เล่นได้ทุกสภาพอากาศเลย All Weather Performance นะฮะ ตัวนี้ก็จะเขียนมี Rain Sun Snow เห็นนะอ่าโอเค น่าจะชัด คือเล่นได้ทุกสภาพอากาศเลย โฟมค่อนข้างนุ่มครับ โฟมหนา สี่ มิล แล้วก็หลังมือ เขาบอกว่า ห้า มิลนะ Addition Ultra Absolute Latex นะฮะ แต่นุ่มมาก นุ่ม แล้วก็ข้อมือค่อนข้างใหญ่มากด้วย ใหญ่จริงจังเลยฮะ ไซส์ ไซส์ เก้าจุดห้า นะฮะ โอ้ สวมแบบ <laughs> ใส่ง่ายเลย เป็น เก้าจุดห้า แต่พอมีฟิงแล้วไม่ ไม่รู้สึกว่าหลวม โอ้ กำมือค่อนข้างถือว่ายากพอสมควรนะ ข้อมือโอ้โหหลวมเลย ข้อมือค่อนข้างใหญ่ แต่รัดแล้วก็ โอเคฮะ หลังมือค่อนข้างเหลือนะ เหลือ <laughs> เหมือนโฟมแบบว่ามือจะหลวมมาก แต่ ข้างในไม่ได้รู้สึกว่าหลวมนะ อาจจะเหลือนิ้วนิดนึง ผมว่ากำลังดีนะ เบอร์เก้ามือเก้าใส่กำลังดี แต่นิ้วหัวแม่มืออาจจะ ใหญ่นิดนึงนะฮะ ลองใส่สองข้างดู เข้าง่ายมาก ข้อมือใหญ่สะใจจริงๆ <laughs> อาจจะไม่เหมาะกับสายสปีดหรืออะไรเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นแนว ป้องกันเป็น protection มากกว่านะครับ สำหรับคนที่ต้องการ ป้องกันนิ้ว อันนี้สี่นิ้วนี่คือแบบ กันได้เนี่ยค่อนข้างแข็งเลยนะ เซลล์นะ หลังมือนี่คือแบบเป็นโฟม สวยนะ แตกต่างจาก Total Contact นะ แต่ว่าอันนี้เป็น Roll Finger นิ้วกลม นิ้วกลมนะฮะ แต่ใส่สบาย ชอบความโฟมเยอะฮะ คือโดยส่วนตัวชอบเซลล์เพราะว่า หนึ่งคือเป็นถุงมือสีขาว โฟมขาวฮะ แล้วก็เขาให้โฟมมาเยอะ การจับลูกบอล อันนี้ยังไม่ได้ pre-wash นะครับ ก็ถือว่า หนึบนะ แต่อาจจะมีนิดนึงถ้า พีวอตก็น่าจะดีขึ้น อันนี้ยังไม่ได้ล้างสารที่อยู่หน้ามือเท่าไหร่ อันนี้เป็น โฟมที่ โหงานเนี้ยบมากนะครับ การตัดเย็บ ราคาเปิดค่อนข้างสูงครับ แต่ว่าได้ราคานี้มาถือว่า ผมถือว่าผมโอเค นุ่มมากครับ นุ่มมือ รู้สึก รู้สึกปลอดภัยแต่อาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ปกติไม่ค่อย ไม่ค่อยใส่แบบมีฟิง เต็มไม้เต็มมือมากนะครับ สวยครับ เก้าจุดห้า แต่ถ้าใส่เบอร์เก้าน่าจะ น่าจะโอเคกว่านี้ แต่รุ่นนี้ยอมรับว่าข้อมือใหญ่ ดู ดูโฟม <laughs> ดูฝ่ามือแบบเหลือมากอะ เหลือเยอะมาก แต่โดยรวมแล้วสวยครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับผม สวัสดีครับ